หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการฟาร์มสุดแสนลำบาก วันนี้ผมมีทางออกมาเสนอ JBEzShop ร้านบริการรับฟาร์มแบบต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบุคโน Roblox สตีเวนพีทแมสซิตี้โลกูนบ็อกฟุตและเบียวโบทเท่านั้นยังไม่พอหากท่านกำลังหาร้าน ID map ต่างๆ ราคาถูก JBEzShop จะตอบโจทย์คุณทันที ปั๊มไวดังแสงไม่แพงอย่างที่คิดต้อง JBEzShop คุณเบื่อหรือไม่ที่ต้องซื้อ Robux ราคาแพงแถมไม่มีบัตรเครดิตและ PayPal วันนี้ผมมีข้อเสนอสุดพิเศษเพียงแค่คุณเข้าไปหน้า Google จากนั้นพิมพ์คำว่า tzshop.com เมื่อคุณเข้ามาแล้วก็เพียงแค่สมัคร ล็อกอิน จากนั้นก็เติมเงินผ่าน wallet เพื่อมาซื้อ Robux ราคาถูกได้เลย rate 4ถึง10 เลยนะจ๊ะ เอาละฮะ ก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในเว็บ Roblox เจ้าเดิมนะครับที่ไม่ได้สัมผัสมาซะนานเลยนะในช่องของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับผมจะมาทำตาม request ของท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมได้ request มาว่าให้ผมนั้นมาเล่น map หนึ่งนะฮะคือเมื่อวานเนี่ยผมสอบถามท่านผู้ชมไปว่าอยากให้ผมนั้นมาเล่น map ไหนนะท่านผู้ชมก็บอกว่า
พี่ครับลองเล่นแบบนี้ดูซิมันสนุกมากเลยนะ
จริงเหรอ ซึ่งพอผมมาดูนะครับผมก็ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันมีคนเล่นที่เยอะมากๆเลย เรียกได้ว่าเจ้า map นี้เนี่ยกำลังมาแรงในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ถูกไหมก็คือ My Restaurant นะครับ ซึ่งเจ้าตัว map นะครับได้ทำการอัปเดตระบบเซเลบเข้ามาเหรอ เซเลบเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ถ้าเกิดตรงตัวคือดารา คือนี่เป็นเกมร้านอาหารท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสวมบทบาทและในวันนี้นะครับ สวัสดีฮะวันนี้อยู่กับ BennySz ผู้จัดการร้านนะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะผมจะมาเป็นผู้จัดการให้กับ My Restaurant ของผมหรือว่าร้านอาหารของผมนั่นเอง ก็บอกได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจหน้าใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมมีอะไร request ผมให้ผมทำอะไรกับร้านอาหารก็บอกผมได้นะ ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าไปในร้านอาหารเลยท่านผู้ชม ซึ่งพอผมมาอ่าน description ท่านผู้ชมเกมนี้มันสร้างเมื่อปีที่แล้วฮะ ซึ่งนานมากรู้สึกว่าเพิ่งจะมาบูมหรือว่าเพิ่งจะอัปเดตอะไรดีๆขึ้นมาหรือเปล่า แต่เพิ่งสังเกตว่ามันเป็นของ Big Game ฮะท่านผู้ชม Big Game นี่เป็นค่ายใหญ่นะ ซึ่งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันเป็นค่ายสร้าง map ค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งพอเรามาดูที่ร้านค้าท่านผู้ชมก็จะมี VIP ฮะ Bigger Restaurant ครับ ก็ประมาณว่าร้านอาหารใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้เก็บเงินอัตโนมัติตู้เพลง Starter นะครับ แล้วก็โอ้เดี๋ยวอันนี้ราคา1,200เลยท่านผู้ชม น่าสนใจฮะ แต่ที่น่าสนใจคืออันนี้ฮะท่านผู้ชม royale ฮะ 4,999 Robux เอาจริงดิ เดี๋ยวนะมีต้นไม้ด้วย ต้นไม้เงินฮะ 700 Robux โอ้โห รู้สึกว่า map นี้เนี่ยไม่น่าแปลกใจฮะทำไมท่านผู้ชมอยากให้ผมมาเล่นนะครับ โอเคฮะ ในคลิปนี้น่าจะได้เสียเงินแน่ ๆ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองเข้าไปดูกันใน map ดีกว่าว่าใน map เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเคฮะ ตอนนี้ผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะท่านผู้ชม เข้ามาในเกมเนี่ยก็จะมีสอนว่าเราควรจะทำอะไรนะ ตามความเข้าใจผมก็คือตอนนี้คือผมเป็นผู้จัดการร้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟนะตอนนี้เพราะว่ายังไม่มีเชฟแล้วก็ พนักงาน คือเอาง่ายๆว่าตอนนี้ยังไม่มีพนักงานอะไรเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอาหารฮะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นที่รับออเดอร์โอเคท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานฮะ ตรงนี้เป็นส่วนของเครื่องครัว และตรงนี้ก็เป็นที่รับลูกค้าฮะ ผมต้องเปิดร้านก่อนฮะ โอเค ผมต้องเปิดร้านที่มุมขวาด้านล่างท่านผู้ชม โอเค เปิดร้านฮะ โอเค แค่นี้เราก็จะมีลูกค้ามาแล้วฮะ ลูกค้าก็จะเข้ามาถามว่ามีที่นั่งหรือเปล่า ก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ร้านเราเพิ่งเปิดนะฮะ ก็จะมีที่นั่งแน่นอน ที่นั่งของเราตอนนี้มีอยู่ 4 ที่ฮะ มีโต๊ะอยู่ 2 โต๊ะ โอเค ตอนนี้คือเขาต้องการที่สั่งเมนูกับเราท่านผู้ชม เราก็กด E ใส่เลยฮะ จากนั้นเราก็เดินไปที่ตรงนี้ฮะท่านผู้ชม เพื่อมารับออเดอร์ครับท่านผู้ชม แล้วใครเป็นคนทำอาหารให้เราเนี่ย โอเค รับอาหารมาครับ แล้วก็เดินมาส่งไหมคือเราไม่ต้องเดินมาส่งเหรอ อ๋อ เรามาสั่งออเดอร์ตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาทำเองฮะท่านผู้ชม โอเค เราต้องทำอาหารเองฮะ ทำไข่เจียวฮะ ไม่ใช่ไข่เจียวสิ มันคือไข่ดาวท่านผู้ชม เป็นไข่ดาวที่ไวมากท่านผู้ชม จากนั้นเราก็รับออเดอร์มาท่านผู้ชม แล้วก็ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าฮะ โอ้วิธีการเล่นค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะ น่าจะง่ายไหมเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีลูกน้องปะแบบว่าพ่อครัวเด็กเสิร์ฟอะไรพวกนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะตามหลักนะตามหลักต้องมีแหละ เพราะว่าเราจะต้องสวมรอยเป็นเจ้าของร้านหรือว่านักธุรกิจนั่นเองนะฮะพอเขากินเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะวางเงินไว้ให้เราท่านผู้ชมแล้วเราก็รับเงินมาฮะได้มาที่ 25 เหรียญจากนั้นเราก็ล้างจานนะล้างจานใช้เวลา 15 วิท่านผู้ชม ต่อไปครับผมเขาบอกว่าให้เรานั้นมาที่ staff ฮะจะมีตั้งแต่พ่อครัวแล้วก็บริกรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกซื้ออะไรก่อนท่านผู้ชม ผมเลือกอะไรดี ผมเลือกพ่อครัวก่อนดีไหมผมคิดว่าพ่อครัวน่าจะสำคัญกว่านะ ตอนนี้คือผมเดินรับคิวเองก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นอะไรนะโอเค ลูกค้ามาแล้วฮะกด E อ๋อมาด้วยกันฮะคู่นี้รับอะไรดีครับผม คือเวลาเราบริการกับลูกค้าเนี่ยเราต้องพูดเพราะๆถูกไหม รอเขาสักครู่ฮะเขากำลังเลือกรายการอยู่นะไม่ได้มากดดันหรอกฮะ คือท่านผู้ชมเคยไหมฮะไปร้านอาหารแล้วก็มีบริกรมายืนกดดันว่าเมื่อไหร่จะสั่งสักทีผมนี่ไม่ค่อยชินเลยโอเค รับออเดอร์มาฮะแล้วเราก็มาส่งออเดอร์ตรงนี้ท่านผู้ชม ซึ่งพ่อครัวเราจะเข้าไปอยู่ข้างในฮะแล้วก็ทำอาหารให้กับเรานะครับรอทั้งหมด 21 วิไม่นานฮะไม่นาน แต่รู้สึกว่าพ่อครัวเรามีคนเดียวแต่สั่งมา 2 เมนูเราก็ต้องมาช่วยพ่อครัวทำเหรอโอเค ซึ่งจริงๆจะไม่ต้องช่วยก็ได้นะ แต่ผมอยากช่วยไงมันจะได้เร็วขึ้นฮะอู้เดี๋ยวมาเยอะมากฮะท่านผู้ชม รู้สึกว่าโอเคพออยู่พออยู่ เรามีที่นั่ง 6 ที่ฮะสามารถมานั่งตรงนี้ได้ด้วยเอาแล้วเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรฮะท่านผู้ชมโอเค ขึ้นชั้น 2 ฮะอุ้ยมีถึงชั้น 9 เลยเหรอนี่เราซื้อตึกแถวไว้เดี๋ยวนี้โอเคโอเคเดี๋ยวในเรื่องของชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ค่อยว่ากันนะโอเคเอาแค่ชั้น 1 ให้รอดก่อนฮะพ่อครัวทำเสร็จแล้วฮะเราก็มารับอาหารเลยแล้วก็เอามาเสิร์ฟครับผมอ่ะรับมาแล้วก็เสิร์ฟครับผมโอเค ได้อีกหนึ่ง ขาดอีกหนึ่งโอเค ครบพอดีฮะ ลูกค้าได้ของครบตามที่สั่งมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห รู้สึกเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าผมต้องเพิ่มพ่อครัวท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อครัวคนถัดไปเนี่ยราคา 425 เหรียญ แล้วก็บริกรเนี่ยเริ่มต้นที่ 100 เหรียญนะครับ แล้วก็ 450ผมคิดว่าเอาอะไรดีโอ้ได้เงินแล้วฮะขอรับเงินนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะไหลมาเทมาเป็นอย่างมากเลยบริกรเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งสำคัญแล้วนะครับณตอนนี้นะคิดว่าเราควรจะมีบริกรไหมท่านผู้ชม เรามาดูตรงที่ staff ครับเราก็มีตังค์ซื้ออยู่นะเอาบริกรมาเพิ่มสัก1คนแล้วกันนะครับส่วนเชฟเนี่ยถัดไปผมจะซื้อเชฟเพิ่มอีก1คนนะท่านผู้ชมส่วนในด้านของมุมซ้ายนะครับก็จะมีในเรื่องของ staff แล้วก็อาหารท่านผู้ชมส่วนอันนี้เป็นชั้นฮะเรายังไม่ได้ซื้อนะครับผมแล้วก็นี้เป็น setting นะโอเค setting ก็จะมีบอกค่า status อะไรต่างๆมากมายก็ค่อยว่ากันตรงนี้เป็น boost ฮะท่านผู้ชมโอเคแล้วก็มี game pass แล้วก็เงินตรงนี้ด้วยเงินค่อนข้างที่จะราคาก็ไม่แพงไหมผมคิดว่ามันไม่น่าจะแพงนะแต่คิดว่าที่เราควรจะซื้อเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะบริกรเก็บเงินให้เราด้วยท่านผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนหน้าที่เป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้วผมไม่ต้องทำอะไรนะครับก็คือต้องบริหารร้านให้ดีจัดร้านให้ดีอะไรประมาณนี้พูดถึงเรื่องจัดร้านท่านผู้ชมผมคิดว่าผมต้องซื้อโต๊ะมาเพิ่มและผมจะต้องซื้อตรงไหนเนี่ยก่อนอื่นผมคิดว่าผมจัดการในเรื่องของเชฟแล้วก็บริกรให้เรียบร้อยดีกว่าท่านผู้ชมมาที่ <laughs> มุมที่เราชอบที่สุดฮะหรือว่าคนดูชอบที่สุดฮะ VIP โอเค400 Robux ฮะซื้อไปครับผมเรียบร้อยอันนี้ bigger ก็ประมาณว่าร้านเราจะใหญ่ขึ้นท่านผู้ชมซื้อไปฮะร้านเราจะได้ใหญ่ขึ้นร้านเรามันใหญ่ขึ้นยังไงท่านผู้ชมก็ไม่เห็นจะใหญ่ขึ้นเลยหรือว่าไปเพิ่มชั้นข้างบนเดี๋ยวนะขอดูก่อนก็ไม่เกี่ยวนะมันยังมี9ชั้นเหมือนเดิม game pass นี้มันทำงานยังไงท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับผมจะซื้ออะไรที่มันสำคัญก่อนนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเครื่องครัวนะครับมีตั้งแต่ราคา600 200 800เอายังไงดีอะท่านผู้ชมเอา800แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นสีทองนะครับโอเคสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วผมจะ build in มันยังไงเอ่ยผมจะ build in ยังไงเอ่ยนี่ไงท่านผู้ชมเดี๋ยวนะซื้อไม่ได้แค่หนึ่งเองเหรอโอเคสามารถกดตัว R ในการหมุนทิศทางได้ท่านผู้ชมอ่ะกดตัว R ครับแล้วก็นี่ฮะเป็นเตาเผาโอ้โหอย่างเท่อันนี้คืออย่างเท่ท่านผู้ชมมันสีทองมากเลยฮะเราอย่าเพิ่งมา build in ต่อฮะกลับไปที่ game pass ก่อน game pass เราได้ไปแล้วนะครับส่วนไอ้ 4,999 Robux เนี่ย จะซื้อดีไหมอ่ะซื้อเลยดีไหมหรือว่ายังไงดี ตรงนี้มี auto เก็บเงินฮะ ซื้อแล้วกันนะครับ 400 Robux บริกรเราจะได้ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไปนะ แล้วก็นี้ฮะท่านผู้ชมอันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นต้นไม้เงิน ต้นไม้เงินเหรอ 700 Robux โอเค ลองซื้อมาครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร custom สักอย่างหนึ่งนะ 1,200 Robux โอเค ซื้อมาก็ได้นะครับ ไม่เสียหาย แหมเริ่มจะใช้เงินสิ้นเปลืองแล้วฮะ อันนี้เป็นตู้เพลงท่านผู้ชม โอเค ลองซื้อมาฮะ เผื่อมันจะบวกอะไรให้กับเรานะ ตู้เพลงเอามาไว้ตรงนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวนะ ตู้เพลงอยู่ตรงนี้ กดตัว R ครับผม เรียบร้อยฮะ รู้สึกว่าโต๊ะผมจะไม่พอหรือเปล่าเดี๋ยวท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นต้นไม้เงินนะโอ้ ประดับประดับประดับ เดี๋ยวนะ ขอวางไว้สักตรง นี้ละกันนะครับ แล้วก็สามารถมากด E ได้ โอ้กด E ได้เงิน 250 เหรียญท่านผู้ชม โอเค มีเวลาปิดเปิดร้านด้วยนะ เพิ่งสังเกตเมื่อสักครู่นี้ผมไปกดปิดร้านท่านผู้ชม อ๋อ ตรงนี้มี shop ด้วย ก่อนจะเปิดร้านเราไป shop ก่อนแล้วกันนะ โอเคฮะ ตรงนี้เป็น shop ท่านผู้ชม แต่ประเด็นคือเราเนี่ยตังค์น้อยมากๆเลยท่านผู้ชม ผมคิดว่าเราน่าจะต้องใช้เงินในการซื้อเงินสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ จัดไปสัก 200,000 แล้วกันนะ 1,500 Robux นะครับ โอเค ซื้อเป็นที่เรียบร้อยฮะ เสียงเงินนี่มันช่างไพเราะเหลือเกินนะฮะผมเริ่มจากการซื้อโต๊ะก่อนแล้วกันนะฮะ โต๊ะเราเอาเป็นแบบไหนดี อันนี้ราคา 650 รู้สึกว่าจะแพงไปหน่อยนะ อันนี้โต๊ะสีขาวผมชอบนะ เอาเป็นโต๊ะนี้แล้วกันนะ สีขาวผมชอบสีขาวนะครับ กด E เพื่อซื้อฮะ สามารถซื้อแบบ 1 ชิ้นแล้วก็ 3 ชิ้นได้ด้วย ซื้อไปสัก 3 ชิ้นฮะ โอเค เอาไปสัก 9 ตัวนะครับ แล้วก็เก้าอี้นะครับ โอเค ผมลองกลับไปที่ร้านค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองตกแต่งร้านก่อน ถ้าเกิดขาดเหลืออะไร เราค่อยกลับมาซื้อใหม่นะโอเค ผมขอทำการตกแต่งร้านสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ โอเคนะท่านผู้ชมแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มที่รองรับลูกค้าได้อีกจำนวนหนึ่งแล้วนะ คือมันอาจจะอึดอัดนิดหนึ่งนะครับ คิดว่าอนาคตจะมา renovate ใหม่แล้วกันนะ ตอนนี้เอาแบบหน้างานไปก่อนแล้วกัน โอเค เราสามารถกดเปิดร้านได้เลย แต่ก่อนที่เราจะเปิดร้านเนี่ย ผมคิดว่าเราเอาตังไปซื้อในเรื่องของ staff สักหน่อยดีไหมโอเคฮะ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย ซื้อมาได้อย่างละหนึ่งนะ เพราะว่าอันถัดไปเนี่ยมันต้องปลดล็อกด้วยเลเวลนะครับ ซึ่งเลเวลอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม มันเป็นเลเวลร้านนะครับ ถ้าเกิดร้านเราเลเวลสูง เราก็จะสามารถซื้อเชฟกับบริกรเลเวลสูงได้ เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการปูกระเบื้องใหม่แล้วนะครับ ทั้งร้านผมเลยอ๋อเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเราเหลือตังค์เยอะมากเลยนะ คือผมซื้อเงินมาต้อง 200,000ท่านผู้ชม คิดว่าเดี๋ยวเราขยายชั้น 2 เลยดีไหมท่านผู้ชม โอเค ผมซื้อชั้น 2 มาเลยฮะ ชั้นที่ 3 ราคา 24,000 โอเค ผมซื้อชั้นที่ 3 ด้วย โอเค ผมซื้อมาเพิ่มอีก 2 ชั้นแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปต่อเติมด้านบนนะครับ ตอนนี้เนี่ยขอดูก่อนว่าด้านล่างมันจะเป็นยังไงนะ โอเค มารอดูกันว่าเราจะสามารถรองรับลูกค้าได้เยอะน้อยแค่ไหนนะ โอเค ลองดูฮะบริกรเราทำงานแล้วครับผม โอเค ลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสฮะ ลูกค้าคือแบบพร้อมจะสั่งออเดอร์เยอะมากท่านผู้ชม รู้สึกว่าบริกรผม 2 คนทำงานไม่ทันฮะ คือบริกรผมเนี่ยมีหน้าที่ก็คือรับลูกค้าจากหน้าร้านแล้วก็รับออเดอร์ ล้างจาน เก็บเงินอะไรพวกนี้ แต่รู้สึกว่าผมจะซื้อ game pass เก็บเงินมานี่นะใช่ไหมท่านผู้ชม game pass เก็บเงินของผมมันน่าจะทำงานแล้วนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ายังจะช้าอยู่ดีนะ เอาไงดีเอ่ย ผมคิดว่าเราควรลงทุนกับบุคลากรนะฮะ เพิ่มไปเลเวล2นะครับ แต่ต้องใช้ Robux ในการปลดล็อกนะท่านผู้ชม โอเคฮะ ซื้อมาเลเวล2เรียบร้อยครับผม ซื้อมาฮะ มันจำเป็น ซื้อมาเพิ่มอีกอย่างละ 2 คนก็น่าจะเพียงพอนะ คือตอนนี้เนี่ยลูกค้าแบบแน่นร้านมากท่านผู้ชม แน่นแบบแน่นมากเลยนะครับ แล้วตู้เพลงตรงนี้ทำอะไรได้นะท่านผู้ชม กด E ฮะ แล้วสามารถที่จะเล่นเพลงได้ท่านผู้ชม เอาเพลงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค ว้าว ปิดดีกว่าฮะเผื่อลิขสิทธิ์ <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกสงสารพ่อครัวมากเลย พื้นที่พ่อครัวมันแน่นนะท่านผู้ชม อ๋อ เราต้องเอามาล้างตรงนี้ได้ด้วย นี่คือซิงค์ล้างจานเหรอเนี่ย มันหรูมาก ผมนึกว่ามันเป็นแบบที่เวฟอาหารที่อะไรแบบนี้ท่านผู้ชม แต่จริงๆแล้วคือมันอยู่อันเดียวกับอันนี้นะท่านผู้ชมสีทองอ่ะ ก็คือข้างบนเป็นเตาเผานะครับ ข้างล่างเป็นเตาอบอะไรประมาณนั้นนะ คือตอนแรกผมคิดว่าอันนี้มันเป็นแบบเตาอบคาดผิดอย่างรุนแรงเลย เดี๋ยวค่อยจัดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ โอเค part นี้รู้สึกว่าเราจะมาค่อนข้างไกลระดับหนึ่งสำหรับผมนะ ก็ถือว่า map นี้เป็น map ที่ดีอีกแบบหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม คือปกติเนี่ยผมเล่นแนว simulator บ่อยไง พอมาเจอแนวนี้ก็ปรับตัวไม่ค่อยทันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น map ที่สนุกอีก map หนึ่งเลยนะฮะท่านผู้ชม ประทับใจครับผม ขอบคุณที่ request map นี้เข้ามานะ คิดว่าน่าจะได้เล่นกันอีกหลาย part เลยนะครับ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้า map My Restaurant นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็อย่าลืมที่กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่อง BennySz สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.